สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าๆมาพี่น้องมากินข้าวนำกันกินข้าวครับ ตำหมักถั่วกับขั่วตกแตนพี่น้อง นี่ สบายดียามเช้าๆพี่น้องอยู่หันอยู่หน้าคือเก่า สบายดีป้าลุงนี่แม่นาง ไหนไป สบายดีป้าลุง กินข้าวนำ ร้านน้อยเด้อ มาพี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้องกินข้าวยามเช้า อยู่หันอยู่หน้าคือเก่ากินข้าวนำชาวแพทย์ชาวด้าม โอ้แม่ไข่ มา เอิ้นแม่
มาเถอะ
น้ำ กินข้าวเด้อป้าลุงกินข้าวนำลูกนำหลานเด้อ มาพี่น้องมา
อันนี้ค่ะค่ะ
แซ่บๆเลยกอตกแตนพี่น้องเลย มียังเอาให้น้องให้
โอ้ยอยากไปเลยเนาะ มันจะตกตารางเนาะเข้ามา
สบายดีพี่น้องคน
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวนำกันยามเช้านะ
เอาหน้าไปเถอะเนี่ย
นี่ละ นั่งอยู่เนี่ย ไปกับสาวน้ำห้องกันกินข้าวพี่น้องเลย มียัง หาตัวไข่ให้น้องให้เอา
ขอหอยน้ำ
มีแต่ผมเป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเลย
ปิ้งนกไปเห็ดไฟใหม่
ใช่
เนาะ
บ่ได้ซ้ำ ไม่เบิดเลย
มาข้าง ป้อนเขาข้าง ตัวไข่อ่ะ
ฮะ ไม่
เอาแหละ
มาหวนแบบ
เสียงก็จะหกกันเด้อพี่น้อง หมอไม่มีเด็กน้อยอยู่นำ
เต็มปากเลยพ่อละน้ำ
ชาวแพทย์ชาวน้ำ
กินซะก่อนหรอก
เบาการกับชาวกิ๊บยังบ่ทันออกมา ออกมาก็ช่วยบ่ได้ ย่างออกมาพี่น้องเลย มาพี่น้องมา นั่นน่ะ กินข้าวน้ำลูกหลานเด้อป้าลุง เมื่อคืนก็ตำบักถั่วเนาะ ตอนเช้าก็ตำบักถั่วอีก นี่ว่า
คือนะ
นี่ก็บ่มีตำหยังเลย ถั่วก็ซื้อเขา 10,000 โอ้ นึกว่าออกไหม เป็นปาก
กินตายเลย จะได้เด้ จ้ำหมากถั่วเถอะ เอาไว้ จ้ำหมากถั่วไป
มันจะปูเป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ย ยาก็เอื้อยให้กินจะไปถิ่มในใจ
จ้ำ
ยาก็แพงแพง
พอ อ้าว กิน จ้ำหมากถั่ว เนี่ย ก็ยังกินข้าว กินข้าวเนาะ ยังข้าว ไป พอเป็นหนัง จ้ำหมากถั่วไป นะ นั่งลงมาเลย
โอ้ ยัง 5 6 70
เทม
เฮ้ย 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 กล้องเลย เออ
เต้นมาเลย บี้กันเนอะ เอามาให้คำใหญ่ คำใหญ่เออ ไม่ไปใช่ บี้ก่อน ทำข้าวบี้ บี้ก่อนลูก ใช่ แล้วไม่เผาค่ะ หาเลือกไปได้ แสบมือ เป็นยัง ได้มาเมื่อวานกับจำนี่เหรอ
เนี่ย
แม่งตะแกน ให้มันใหญ่
ไม่ใช่
แม่นะ
เมื่อหัก
อ่ะขอแหว่มันวานเนี่ยเละแหว่เอาเล็กน้อยได้นาตะแรง ทางข้างหน้ามันก็แตกเพิกๆคนนั้นก็เก็บให้คนนี้เก็บให้
อืม
ได้บอกอะไรว่า โจกินเพียงแค่เราเราบอกออกไปหัว กินอยู่เลยเหรอไปเอายังไง แล้วคืนก็ยังก็บอกมาให้กูกินนั่นเหรอ ถ้าเอาไปมันขนาดพลอยอ้อมไก่อ้อมยังไม่กินเหรอ ล้างมือไปลูก
โอ้ยเห็ดไปเห็ดมากเห็ดเนี่ย เดี๋ยวถูกตาตัวเอง
เดี๋ยวไหม ถ้าหลังกินข้าวไปน้องนั่งยอด หมอนั่นไปล้างมือ
จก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  พอแล้วเนี่ย
<laughs>
ล้างมือ
บ้านเฮาก็ กินแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ล้างมือจกจก จกเลยอ่ะ
เขาตกแตนตะบักถั่วบ้านเฮา คืออยู่ในเมืองเลย กินสิ่งกินปลากินกบกินกุ้งไป
ก็เอาใจลูก
มันลื่น เปียก
นั่งกินนมมัน ตาย ล้างเลยนะ
มีแหงได้นะลื่นปลาดุก แขน มันขึ้น ลงไปแลูกบาลยัง
แม่หันแบบมุม
เรื่องครบ มือถือไป
ใช่บ่เถอะไป
เออเต็มได้ไป เอาหน่อ3 กิโล
ได้
ประมาณ3 กิโล ลูกก็พอ
ขึ้นนะ พอใจพอ ยังแต่กลางคืนได้ออกกะ
เวลากลางคืนไม่ค่อยนะครับ
ตอนเช้าเวลาจะโต
ขึ้นหนึ่งปูกิน ทำตรงนี้ ปูกับหมักครับ กินไปตั้งรถ ไอ้วัวในห้องกับปูหลาย
หาของใบนี่ หนังไก่ค่ะ
มันอายกล้องจะหอมเพิ่น อาหารเฮาก็ได้พี่น้อง โอ้กินนมเลยพี่น้องเอ้ยอยากกินข้าวเลยก็ได้ พวกนี้ถือธง เอาละพี่น้องสิจบคลิปไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้ามักกะกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องกดติดตามไปเลยพี่น้อง